กอไก่ กอไก่ ขอไข่ ขอขวดมีหัว ขอขวด คอควาย คอควายน่ะ อ่านสิมาอ่านตามคุณครู กอไก่ เว้ยอันนี้แสไหมเนาะ เดี๋ยวค่ะเนาะเฮ็ดให้แบงให้ อุ้ยเนาะนักเรียนนี่ อืออ่ะ อ่ะเฮ็ดยังไงเอานี่ของกับผู้ใหญ่ อ่าเฮ็ดไงเอาของกับผู้ใหญ่ โอเคเอาเขียนนะ เอาเขียนนะนักเรียน เออกอไก่ <laughs> อ่ะเขียนอ่ะลูกอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะกอไก่ กอเอ๋ยกอไก่อืมเขียน กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเรา เออขอขวดของเรา ฮึบ คอควายเข้านา เอามันเขียนว่าดีคือไม่นี่บ่ โอ้ยเนาะไม่อยากบอกย้ายเอาตัวนี้ อ่ะคอละคังข้างฝา นั่นย้ายก็เขียนได้คือเก่า งองูใจกล้า งองูสิลูก งองูใจกล้า ไหนล่ะ จอจอจานใช้ดีชอชิงตีดัง เขียนอยู่นี่ก่อนเด้อแม่ไปเอาน้ำยาใส่เชียงซักผ้าแป๊บเดียว